วัฒนมงคลหกรอบนะครับปีนี้เจ็ดสองนะครับเจ็ดสองปี ห้าสิบสองพรรษาเด้อครับงวดหน้าเด้อ ครับและก็นอกจากนั้นหลวงพ่อก็มีเมตตาภาษาธาตุนะครับได้ มอบ อาคารนะครับมอบอาคารเนาะ อเนกประสงค์ไว้กับโรงเรียนบ้านปริยัติธรรมวัดพระธาตุห้าดวงนะครับ เป็นเนื้อนาบุญนะครับหลวงพ่อเป็นเนื้อนาบุญได้แน่นอนใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆบรรดาลูกกันนะบรรดาลูกกันครับ นอกเข้ามาเป็นแถวเป็นแนวนะครับมาเป็นแถวเป็นแนว วันนี้นะครับ วัน กับมุทิตาสักการะเนาะก็ขอเรียนเชิญนะหากว่าท่านเข้ามาแล้วเนาะถึงเวลาร่วมรับประทานอาหารตัวกันเนอะครับวันนี้นี่โรงทานทุกหมู่บ้านนะครับในอำเภอลี้ของเรานะครับได้มามาบริการท่านบรรดาสาธุชนทุกคนได้หลั่งไหลกันมานะเพื่อกำลังใจกับหลวงพ่อ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจเราเป็นร่มโพล่มไทรกับลูกพระลูกเณรตลอดจนถึงเป็นที่พึ่งของศรัทธาประชาชนนะครับวันนี้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ พระครูอินทวุฒิคุณนะครับได้รับความเมตตานะครับจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะ จังหวัดลำพูนตลอดจนถึงพระสงฆ์ใน ทุกอำเภอนะครับทุกอำเภอในจังหวัดลำพูนตลอดจนถึง คณะสงฆ์จากจังหวัดจากเชียงใหม่ก็ดีตลอดจนถึงลูกศิษย์ลูกหาก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ได้เดินทางนะครับมา แสดงมุทิตาสักการะกับหลวงพ่อใน